กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะ อุ้ยคักหลายครับผม ผีแม่ซี่มาหกคน ยามมื้อเช้าตื่นมาหายไปสี่เหลือสองว่าสั่น เอ้ยเขียนเลขใส่ขันครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเข้าตรงตรงเต็มเต็มเลยครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินน้ำเฮาไปน้ำกันนี่ครับผมแอดมินเฮาที่ไปน้ำกันเพิ่นว่าเลขมันเข้าสามตัวผลได้เพิ่นว่า แม่ซี่ไปหกคนมันก็มีหกอยู่แล้วยามมื้อเช้ามาหายไปสี่เหลือสอง สองสี่หกโอ้ยกะแม่นพอเที่ยงแปลเอาเป็นเนอช่วงนั้นเนาะ ถือทั้งสามตัวสองตัวครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ว่ากันครับผม ในเมื่อบ่ได้แปลเพิ่นเขียนให้แล้วก็เอาตามที่เพิ่นบอกนะครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเข้าตรงๆเต็มๆงวดนี้ผีแมซี่มาอีกแล้ว เอาเด็กน้อยมานำว่าสั่น มาเขียนให้อีกแล้วตัวแดงจึงคืงเลยครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากของนั่นแปลหน่อยเนาะครับผมเนาะว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวไปฟังมึงจะจัดพร้อมๆกันเลยครับผมแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกราบสวัสดีครับแม่หน่อยก็กราบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่น้อยครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
งวดที่ผ่านมาครับผมท่านผู้ชม
ะ
บ่ได้เตะปากเลยเนาะครับ
พี่
บ่เตะปาก
บ่บ่ได้เตะแล้วเนาะสิเตะยังไงเนาะ
บ่เตะปากเลย
ผีแม่ซี่เพิ่นมาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือก่อน
บ่ได้ บ่ได้เตะ บ่ได้เตะปากเลยวัน
ผีแม่ซี่ครับเพิ่นมาขอนอนน้ำแม่หน่อยเพราะว่าสิไปวัดหนองประพง พอเที่ยงจำได้มาหกมาหกคนแต่ว่ายามมื้อเช้ามาหายไปสี่เหลือสอง
ครับ
บัดยามสิไปเพิ่นก็บอกอยู่ว่าสิไปแต่เด้อว่าซั่นแต่ว่าขอเข้าห้องน้ำปรากฏว่าเข้าห้องน้ำไปแล้วหายไปเลยแหม หายไปเลย
ห้วยพ่อเทือง มาหกคน หายไปสี่เหลือสอง
โอ้มันบ่ได้แปลเอาจังซั่นที่ละบัดนี้ก็บ่ได้แปลจังซั่นที่นะเพิ่นเขียนให้เนาะ
สามตัวตรง
เออเออแม่นความต้องมีว่าอีหลีเด้ครับผม มาหกคนหายสี่เหลือสอง
เหลือสอง
เออ แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเพิ่นขอเข้าห้องน้ำนะบัดนี้บ่แม่หน่อยว่าคือโดนแท้ว่าซั่นได้ย่างเข้าไปนำเบิ่งปรากฏว่าบ่เห็นเห็นตั้งแต่ตัวเลขอยู่ อยู่ข้างในขันเพิ่นเขียนไว้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่น
แต่เมซี่บ่เห็นเลยเอาเอาเอาถือให้
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่งวดที่ผ่านมาครับผมก็มีคนมี
ๆครับพอเที่ยงบอกเลยครับ
มี เอฟ ซี เพิ่น มีโชคมีดวงกับแม่หน่อยอยู่ครับผมมันก็ฝากเงินมาให้เนาะ
ครับ ครับ
มันถึงว่าบ่เป็นจำนวนหลายก็ถือว่าได้ใส่ใจในครอบครัวเนาะบ่ว่ากันครับผมเป็นเงิน
ครับ
บ่เป็นหยัง
จำนวนหนึงล่ะครับผม
ครับ
พอเที่ยงก็สิมอบให้เป็นตัวแทน
ครับ
ของทีมงานครับผมมอบให้แม่หน่อย
ครับ
ให้เพิ่นไว้ใส่ใจในครอบครัวเพิ่นสาธุเด้องวดหน้านี่
สาธุสาธุสาธุให้สามตัว
งวดหน้าให้เอฟ ซี เพิ่นถือสามตัวเนาะ
ครับผม
สามตัวตรง
ครับ
ตัว
ๆมีดอกซื้อเพิ่นอยู่ในนี่แต่พอเที่ยงกับบ่ได้เอิ้นเบิ่งก่วยก่อนเนาะเอ้า
บ่เป็นหยังเลย
เงินจำนวนหนึ่งครับผม
ครับ
มาว่ากันเนาะครับผมเนาะ
เอาพี่ครับเก็บไว้ให้เอาพี่สมมติว่านี่หางวดแล้วครับงวดนี้งวดที่หก
น่ะ โอ้ทองมีบ่บอกนี่พอเที่ยงก็บ่ก็คือบอกอีดีเด้
ป้าแดง
เมสซี่ เมสซี่มาหกคน มานอนนำเนาะแม่หน่อยเนาะ มานอนนะแม่หน่อยแม่นบ่หันนะพี่
แม่น
เออ
ได้ยี่ดอก
เออ
<laughs> ไอ้ว่าแดงที่ไว้ซื้อ
เป็นหยังดอกเป็นหยังดอก
ให้พ่อแดงถือไว้
ไอ้ว่าแดงที่ไว้ซื้อ
เออบ่เป็นหยังดอก
มาหกคน แต่ว่ายังมื้อเช้ามาหายสี่เนาะเหลือสองเนาะ
แม่นแม่น
ปรากฏว่าสองคนย่ำสิไปเพิ่นก็บอกอยู่แต่ว่าเขาห้องน้ำหายไปเลยเออมันต้องมีขึ้นออกอีหลีสองสี่หกเขาถามตัวตรงเลยอู้ยทั้งบนทั้งล่าง
ปากบ่แตกปาก
ฮะ
ปากบ่แตกเลยพี่
บ่แตก
งวดนี้เดี๋ยวสิแตกบ่งวดนี้
โทษเด้อ
ฮะ
คันแม่นสมมุติว่ามามามาหมวดนั้น ให้อาบเลือดโดนเนี่ยหมวดนี้
โอ้ยงวดนี้สิให้อาบเลือดเลย
โอ
ไม่ไม่ให้เตะปากเลย
้
ให้เตะปากอีก
ไอ้เพชรตายอีกเลย
เอ อครับ เอฟ ซี
บ่บ่
ฝัน
อาบเลือดเลย
อาบเลือดเลย
ฝันเมื่อคืนนี่มันไม่ไม่มาเนี่ยบ่
มันขึ้นก่อนนี่ล่ะ
เมื่อคืน
แม่น
อืม เป็นให้รวยต้องงวด
ให้ร้อยตองวด
มันบ่สองงวด สองงวด
อืม
ให้เตะปากเลยงวด
ครับ
งวดสิมาให้เตะปากเลย
เออเพิ่นว่า
เพิ่นว่าใครบ่ถืองวดนะให้เตะปาก
อืม
ผู้ใดว่านี่ไม่น้อย
นี่ล่ะแม่ซี่นี่ล่ะบอก
โอ้เพิ่นมาอีกบ่
มาอีก
เอาเว้าเว้าเว้าสู่เพิ่นเว้าสู่ เอฟ ซีฟังแหน่
มามาอีกมึงขึ้นบ้านมาอีก
มาอีกแล้ว
อืม
มาอีกเดียว
อืมมาเมื่อคืนนี่
มาพอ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 แววว่าอัน ของลูกหนึ่งเขาสิลูกหนึ่งเขาตีสี่ตีห้านี่แหละ
ครับ
มันยังยังมามามาห้องสิกูหูแบบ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 คือคือกันเด็กหน่อยนี่แหละ
อืม
เด็กหน่อยมาสองคน เด็ก
เด็กน้อยมาสองบาทนี่เอาแปลให้
แม่น
เอฟ ซี นำด้วยบาทนี่จดจดปากกามาจด
<laughs> จับเอาดีๆเด้อครับผม
เด็ก
<laughs> จับเอาดีๆแตกสามตัวเด้
แตกสามตัว
เอา
เด็กน้อยมาสองคน
เด็กหน่อยมาสองคนมันก็มีสี่น่ะ
มากับเมสซี่
มันก็มีสี่
อื
คือเอาหลานเอาลูกมานำเอาลูกเอาลูกมานำสองคนผู้ละคน
ม ก็สิเป็นลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
แม่นที่ลูกหลานเพิ่นนั่นน่ะ
ครับ
อื
อืมพ่อแม่แหววนี่ล่ะ
ม
ตื่นขึ้นมาเอ้ากูกูฝันตัวนี่คือในใจ กูคือฝันคือมันเขากูฝันตัวไปเข้าห้องน้ำก็เลยไปเข้าห้องน้ำก็คือปวดท้ายแต่ว่าได้ไปเข้าแล้วไปเข้าห้องน้ำแล้ว นั่งมานั่งตัวซ้ำนี่ล่ะ มันบ่หนีบัดมันมันมันบ่ออกเลยถ่ายน่ะ
อืม
บ่ออกเลยปวดอยู่มันบ่ออก
ครับไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
สูตรเก่าอีกครับพ่อเทือง
อืม
มาแบบเก่าอีกแล้ว
มาแบบเก่าอีกเลย
อืมบ่บ่ออกอีกเลยไปอีกแล้วไปจังไหนมาจังไหนบัดนี้
ไปใส่อีกครับ
ไปใส่อีกแม่ขาวเล็กหน่อยก็บ่เห็นบัดนี้
หาย
หายตัวเลย หายตัวเลยไปใส่อีกบัดนี้
ไปเห็นเลขอยู่ไสบัดนี้
อยู่ใน ทิมโทษโทษเด้อทิมพาเช็ดสูในห้องน้ำมันเลย
โอ้เพิ่นเขียนใส่กระดาษทิชชู่
แม่น
ไว้ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำเลย
อื
โอ้
ม
บ่เพิ่นบ่ว่าไปหันไปนี่ก็ได้เมื่อกลับแล้วเธอไม่ออกแค่ทีเพิ่นก็บ่บอกเฮา ไปก็เลยไม่สิมันไม่ออกก็บ่บอกเฮา
อื
ไปเลยบัดนี้บ่สั่งบ่หลันบ่ด่าเลย
มไปเลย
เห็นแต่
เล็กน้อย
เห็นเจ้าสักการะเทศสูในห้องน้ำเลย
เล็กน้อยก็บ่เห็น
อืม
เล็กน้อยก็บ่เห็นบัดนี้
อ๋อ
อืม
สูตรได้อีกบาทนี่
จักบ่จักคือกันจักสูตรใดก็บ่จัก
เพิ่น เพิ่นเขียนเป็นตัวใดแม่หน่อย
บัดนี้เรียกๆๆเรียนคือเก่าสาม
เก้าสาม
แม่น
ตัวเด่นจะคือคือเก่าอีก
แม่นเก่าสามอีก
แดงจึงๆเลย
อุ้ย
แดงครึ่งเลยบัดนี้
งวดก่อนเขียนใส่ขันได้บ่าวแอม
อืมเก้าสามเลย
โอ้เออใส่ในขัน
อืมเก้าสามเลย
เออเขียนใส่ในขันจะอยู่ในขันเลยเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่น เก้าสามอืม
งวดนี้เขียนใส่กระดาษทิชชู่
แม่นเก้าสาม
เก้าสามโอ
เก้าสาม
อืม อืม้
มาถิ่มให้ต่องวดได้ครับ
มาถึงงวดก็ต้องมาเก่าสามเลยบัด
ครับ
โอ้เพิ่นว่าคันงวดนี่บ่ถือให้อาบเลือดเลย
เออ คันบอกว่าให้เตะปากเลยเพิ่นว่า
โอ้โห้
โอ ครับ
เออเพิ่นว่าให้เตะปากเลยเพิ่นว่า
เตะปากอาบ เลือดอาบเลย
อาบเลือดอาบ
อาบเลือด
อาบเลือดเลยเพิ่นว่า
อื
เออ
มั่นใจคัก
ม
มันใจคักงวดนี่ล่ะ
โอ้
ครับ
แสดงว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืม มันใจมันหลายเปอร์เซ็นต์เลย
แน่บัดหาเด็กน้อยก็เมสซี่มานี่สิแปลแนวใดบ่แอม
มาสองคน
มาสองคน
เล็กน้อยไม่ซี่แปลเป็นยังไงครับพ่อเจ้า
ดี
บ่จักคือกัน งวดก่อนยังว่ามาหกหายสอง
ไม่ไม่ซี่มาเท่าไหรครับเนี่ย
ว่าหายสี่เหลือสองยังว่า
เมซี่มาสองเด็กหน่อยมาสอง
เล็กน้อย
อ๋อ
อืม เอาเด็กหน่อยมาอีกสอง
มันจะบ่เป็นหนึ่งสองสอง
ไม่เอาอะไรอีกสองสองบ่ครับ
สองสอง
ว่าหูคือกัน
แต่แล้วแต่ เอฟ ซี สิ
เออ
อันนี้
แปลเอา
จะได้
อันนี้ก็เว้ากันซื่อๆนะครับผมเนาะเห็นว่างวด
เดียว ค่ะ
แม่น
ก่อนต้องมีเพิ่นเว้าขึ้นมาพอเที่ยงก็ได้คิดได้ว่าเออเมสซี่หกมาหกคนตื่นมื้อเช้ามาเหลือสองคน
เหลือสอง
ขอเข้าห้องน้ำไปหายไปเรื่อยบัดนี้เห็นแต่ตัวเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่น
ไอ้สองมีได้ว่าสอง สี่หกเออมันก็เป็นความช่องมีสามดาว
สี่หก
ครับ
สี่หก
มันก็เว้าถือของเพิ่นเด้
ครับ
สี่หก
เออ แต่ว่าอันนี้พอเที่ยงก็เว้าซื้อดอกเนาะว่าเมสซี่เพิ่นมาสองสองคนกับเด็กน้อยสองคน
ครับ
แม่น
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาแต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นเขียนใส่กระดาษทิชชู่ให้คือเก้าสาม
บ้าน ครับบ้านเลขที่ก็แปดเจ็ด
แปดเจ็ดหมู่สิบ
อื
แปดเจ็ดหมู่สิบ
ม
แม่น
ครับบ้านเลขที่
อ่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะพอเที่ยงก็บ่าวแอมมาติดตามให้
ครับ
แต่เป็นแนวทางล่ะครับผมเว้าสู่กันฟังเนาะแต่ว่าตัวเลขมันก็มีอยู่แล้วไปมากะจังแคปหน้าจอไว้เบิ่งเพิ่นว่าคันบ่ถือเตะปากว่าซั่น
แม่น เตะปากเลย
บ่ได้เตะอีหลีงวดก่อนก็ได้
บ่ได้เตะบ่ได้เตะ
เตะเตะ
เอาละครับผมเนาะ เอาจันเข้าไปแม่หน่อยนํไปอีกก็บ่เห็นอีกแม่นบ่
บ่เห็นอีก
อ้าวเพิ่นก็สิถิ่มไว้คือเก่าหั่นล่ะครับผมโชคลาภเพิ่นก็ให้มาแต่ต่องวดต่อวีกกันล่ะเอ้า
บ่เห็น ทิ่มไปคือเก่า แม่น
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ครับ
ถือถือให้ เอฟซี เพิ่นแคปหน้าจอเบิ่งได้แม่หน่อย
เก้าสามอย่าลืมหกสามด้วยครับ
จะลืมหันหัวด้วยครับผมท่านผู้ชม
ครับหกสามนะครับ เอฟ ซี
เก้าสามหกสามหันหัวลงน้ำเนาะครับผมเนาะ
ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ
อ่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม
ครับผมเก้าสามสามเก้า
เพราะว่ามันยังอยู่ต้นวิกอยู่ครับผมแม่หน่อยเพิ่นฝันต่องวดต่อวิกบ่แน่ได้ครับ
เก้าจุดเป็น หกน้ำครับหกสามครับ
งวดก่อนก็มาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้างวดนี้ก็เก้าสามสามเก้า
สี่ แถมมาตรงนี้ของดี
หรือว่าจะเป็นหกสามสามหกจะสี่ก็ได้เนาะครับผมเนาะไผมากล่องแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมเนาะ
สี่
ก็ขอขอบคุณครับผมขอบคุณท่านแท้แม่หน่อยละครับที่ เอฟ ซี ที่เพิ่นได้ส่งเงินมาให้แม่หน่อยเนาะเป็นเงินถึงว่าบ่จำนวนหลายก็ถือว่าเออพ่อได้ใส่ใจพ่อได้ซื้อกับข้าวกับน้ำก็ขอขอบคุณงวดนี้ขอให้เพิ่นถึงสามตัวตรงๆเด้อพอเที่ยงก็บ่ลืมเบิ่งลืมเบิ่งซื้อเพิ่นก่อนแต่ว่ามีอยู่ในแอปการโอนอยู่เนาะอ่ะทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ถือสองตัวตรงๆจังๆอีกของแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะให้มีเงินมีคำสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันคือเก่าครับท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายสีพึ่งน้องช้างใครได้ไปขายของดีดีผู้ใดอยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณครับแม่หน่อยขอบคุณครับ
ค่ะ
มันยังบ่แดงมันยัง
มงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับพุ่นน่ะ <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปูเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรทัดทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปูรอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปูรุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา